สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมมาเจอกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็ ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับผม มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย นะครับรวยๆเฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่ทุกคนนะครับผม ก็วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวสวนสัตว์อันนี้ครับผม ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในนะฮะ ยังไงก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะฮะ ไปครับ โอ้ อากาศก็ ค่อนข้างที่จะแดดนิดนึงนะครับทุกคน อ่านี่ครับผมสัตว์ตัวแรก ที่เราเข้ามาเจอเลยนะครับ ยีราฟนั่นเองทุกคน นี่ครับ โอ้ ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้คนค่อนข้างเยอะนิดนึงครับเนื่องจากเป็นวันหยุดเนาะ นะครับทุกคน นี่โอ้นู่นครับ นกกระจอกเทศทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย <laughs> ไม่มี ไม่มีตัว อ๋อนี่ครับ แต่เรายังไม่เห็นตัวเขานะครับผม น่าจะอยู่ในบ้านเนาะ น่าจะอยู่ในบ้านเขาครับ อย่าไปกวนเขาดีกว่านะครับผม ซีบรา มาราย นกกระจอกเทศครับทุกคน อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เด็กๆน่าจะชื่นชอบกันนะครับ ทุกคน ก็ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรือมีเวลาว่างๆนะครับเชิญมาเที่ยวได้นะฮะ ไปกันไปกันต่อเลย อ่าทุกคนครับพามาดูจิงโจ้แคะเผือก จะเป็นไงไปดูกันนะครับ อืม อ้าวนี่ทุกคน โอ้ จิงโจ้แคะเผือกด้วยนะครับ สีขาวสวยมากเลยทุกคน โอ้นู่นครับนู่นอีก เป็นไงฮะทุกคน ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
แดงด้วย
โอ้ เด็กๆน่าจะตื่นเต้นกันน่าดูนะครับ
เฮ้ยทำไมไข่ห้อยงั้นอ่ะ ไข่ห้อยงั้นนะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดู ต่อไปนะครับ โอ้นี่มีบริการม้ารถม้านะครับ โอ้ทุกคน เยี่ยมเลย
ใหญ่รอบละสามร้อยบาทและให้อาหาร
สามร้อยครับ
ได้นะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่
อืม น้องช้างน้องช้าง นี่ครับไว้สำหรับบริการครับใครที่อยากนั่งช้างครับ
ใส่มัน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดู ต่อไปนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เด็กๆน่าจะชอบกันนะครับก็คือ เป็นโซนแพะ ที่สามารถให้อาหารเข้าไปถึง เข้าไปจับ ได้เลยข้างในนะครับ น่ารักมากเลย ส่วนค่าอาหารก็ประมาณตะกร้าละห้าสิบบาทนะครับทุกคน สำหรับเด็กๆที่ชอบนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อนะครับผม โอ้แรคคูนทุกคน นี่แรคคูน กำลังนอนกันอยู่สบายเลยนะครับทุกคน โอ้โห ส่วนมากช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาที่สัตว์เขา นอนนะครับจากสังเกตจากที่สังเกตมาหลายๆชนิดนะครับ อืม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะแบบตัดไปตัดมานะครับทุกคน เนื่องจากบางช่วงอาจจะแบบต้องตัดออกนะฮะ อืม โอ้นี่ แรคคูน ม้าแคระในส่วนนี้ก็มีหลายชนิดเหมือนกันนะครับทุกคนนู่น มีอูฐ
ไม่เจอไม่เจอสิงโตเลยนะเนี่ย
ตามไปดูโซนต่อไปนะครับ โอ้โหจับเล่นได้เลยทุกคน นี่ครับ
ขอเชิญชวนลูกค้าให้อาหารป้อนนมป้อนผักให้น้องๆได้นะคะ บ้านแพะบ้านแกะให้บริการ
โอ้โห เชื่องมากครับทุกคนครับ เล่นได้เลย โอ้โซนนี้คือมาลาพาทาโกเนีย เซอร์วัน Serval cat อันนี้แมวคาราคันนะครับแต่น่าจะอันตรายนะครับนี่โอ้โหสวยงามเหมือนกันนะครับทุกคนมาถึงแล้วทุกคนครับจระเข้น้ำเค็มจระเข้น้ำจืดนะครับ
จระเข้ที่ลูก
ไปครับทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่มากโอ้ใหญ่มากทุกคน <laughs> ดูว่ามันจะกินไหมฮะ สงสัยน่าจะยังไม่หิวครับทุกคนตัวนี้ หลุดไปแล้วครับ อืม โอ้โหเรียบร้อยครับงับไปแล้วครับ งับไม่โดนอ้าวโดนแล้วครับ โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้ทุกคนตัวนี้ ใหญ่มาก อืม โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเรายังอยู่ในสวนสัตว์นะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะไป เจอสัตว์ประเภทใดชนิดใดบ้างนะครับผมทุกคน สวัสดีครับ